นี่ก็จะเป็นที่พักอีก ที่นะครับเฮือน ริมโขงนะครับ โอเคครับที่พักก็ดูสวยดีนะครับ ติดแม่น้ำโขงเลยก็ ติดใกล้ๆกับ บ้านที่ผมนอนเนี่ยครับหลังนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ ข้างล่างของ เฮือนริมโขงเนี่ย จะเป็นเถียงนาเล็กๆนะครับ เจ้าของพอดีแต่ทีนี้ เห็นลุงพอดีเขากำลังตัดหญ้าอยู่ ก็เลยสอบถามว่ากางเต็นท์ได้ไหมลุงบอกกางเต็นท์ได้เลย นะเจ้าของเฮือนริมโขงใจดีครับ วิถีชาวบ้าน อืมน้ำขึ้นน้ำลงใช่ถ้าถ้าถ้าช่วงหน้า หน้าน้ำเลยที่มันสูงสุดๆประมาณไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อก็อ๋อก็เกือบถึงเนี่ยเลยนะฮะ
ครับถึงนี่แหละ
อืม
บางปีก็ถึงนู่นก็มี
โอ้โหอ๋อมันแล้วแต่
แต่แต่เดี๋ยวนี้มันมีเขื่อนแล้วไง
ใช่ใช่ครับ
มีเขื่อนเยอะเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งไม่ไม่ค่อยท่วม
อ่ะมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ
มันจะบรรเทาเขาเรียกว่าบรรเทา
อืมครับแต่
จะให้มันไม่มันธรรมชาติจะให้มันนั่นก็ได้หรอกเวลามันท่วมมันก็ท่วม
ครับแต่วิธีก็เปลี่ยนไปนะฮะ
อ่า
อ่า ตรงเฮือนริมโขงนะด้านล่างนะ ก็จะมี คล้ายๆเถียงนานะเถียงนาน้อย ก็ขอ สอบถามลุงแล้วลุงบอกกางเต็นท์ได้
มะพร้าวนี่ก็มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวเตี้ยนะ
นะครับ แต่ก็แต่มันก็ออกดอกอยู่ดีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็หอมอยู่
ถ้ามาพักตรงนี้ก็น้ำอาหารก็เตรียมมาเอง ห้องน้ำนี่ก็อาจจะ ยากนิดนึงแต่ก็พอได้